วันนี้ผมมากับรถเก๋งยอดฮิตเครื่อง 1,800 ซีซีเกียร์ออโต้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทจะสวยและเดิมแค่ไหนไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับมาพบกับน้องเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผม ผมมีรถสวยๆนะครับผมสภาพเดิมๆนะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมจะเป็นเจ้า TOYOTA Corolla ALTIS นะครับ 1.8e ออโต้นะครับปี 2018 นะครับผมเปิดราคาก่อนเลยนะครับผม 429,000 บาทนะครับผมคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,400 บาทเท่านั้นนะครับผม เดิมๆโรงงานเลยนะครับผมจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูรอบคันเลยนะครับสำหรับ ตัวรถนะครับตัวนี้จะเป็นสีบรอนเงิน เรียกเป็นสีบรอนเงินหรือสีเทาที่ลงหน้าเล่มตามขนส่งนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมตัวนี้ป้ายทะเบียน7กไก่ลลิง1692กรุงเทพมหานครนะครับ รถนะครับคัดเกรดมาให้อย่างดีนะครับผมมาดูไฟหน้านะครับผม ไฟหน้านะครับนี่จะเป็นลักษณะนี้เลยคือเราเปิดให้ดูตามการใช้งานเลยนะครับนี่ไฟหน้านะครับผมนี่ไฟเลี้ยวก็อยู่ประมาณนี้นะครับกระจังหน้าโครเมียมโลโก้โครเมียมนะครับดูห้องเครื่องหน่อยนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับผมนี่สตาร์ทติดเครื่องอยู่นะครับผมก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีเบนซินนะครับเบนซินล้วนนะครับผม4สูบ16 วาล์วนะครับ141 แรงม้านะครับนี่เครื่องเดิมๆเลยนะครับผมตัวนี้ ครับมาดู คานหน้านะครับมาดูคานหน้านะครับตัวนี้นี่คานหน้าเดิมแน่นอนนะครับฝากระโปรงหน้าเดิมมีแผ่นกันความร้อนนะครับมีระบบเบรก ABS มานะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะล้างนะครับผมแล้วก็เคลือบเครื่องยนต์ให้อีกหนึ่งรอบนะครับสวยแน่นอนคันนี้ขี่ดีมากๆผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวมาดูรอบคันกันต่อเลยนะครับก็มาดูในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมอลลอยเลยนะผมของโตโยต้าเลยนะครับ เป็นล้อแบบ5รู ปียางปี 2022 นะครับขนาดยาง 20555 ขอบ 16 นะครับตัวนี้นะครับใช้งานได้อีกยาวแน่นอนนะครับ ตัดมานะครับก็จะมี ไฟเลี้ยวหูกระจกนะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ มือเปิดประตูแบบโครเมียมนะครับตัวนี้ตัดมาเลยนะครับรถสวยแน่นอนนะครับดูรอบคันไปด้วยนะครับ ย้ำก่อนเลยนะครับว่าคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับลูกค้าได้เห็นแน่นอนว่าสภาพที่ซื้อเข้ามานะครับคัดมาแบบนี้นะครับผมมา สำหรับในส่วนของ ด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายของตัวรถนะครับก็ดูลักษณะไฟท้ายนะครับยาวนะครับ ยาวโฉบเฉี่ยวมาเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ โลโก้โตโยต้าโครเมียมนะครับ1.8 E E ก็ตัวรองท็อปนะครับผมแล้วก็จะมี ไฟเบรกด้านล่างนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูท้ายรถ นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านท้ายนะครับ พอเปิดท้ายมานะครับนี่ก็เก็บของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับ อัลติสตัวนี้นะครับผมลึกนะครับวางของได้เยอะนะครับข้างล่างก็จะมี แผ่นรองนะครับแล้วก็จะมี ย่างอะไหล่นะครับใส่ให้ในส่วนของด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันที่ ด้านในของตัวรถกันต่อเลยนะครับนะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมกันในส่วนของภายในนะครับผมก็ภายในตัวนี้นะครับมาคุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมแอร์แบ็กคู่หน้า เลขไมล์คันนี้อยู่เพียง 109,075 กิโลเท่านั้นนะครับออกรถตอนนี้นะครับผมน้ำมันเต็มถังเลยนะครับผม นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องเล่นนะครับตัวนี้นะเป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานเลยนะครับผมก็สามารถรับรอง CD FM นะครับ AUX USB Bluetooth ได้นะครับเนี่ยถ้าจะเล่น AUX USB ก็สามารถเชื่อมตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะปรับ Bluetooth ก็ปรับในส่วนของวิทยุได้เลยนะครับผม แอร์นะครับจะเป็นปรับแบบ manual นะครับเกียร์ออโต้ มีช่องวางแก้วน้ำ2ช่องตรงกลางนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับนี่มือเดียวป้ายแดงแน่นอนนะครับไม่โกหกไม่จกตานะครับผมไม่เคยดมแก๊ส ผมบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปนะครับคุ้มแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันหน่อยนะครับในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับก็ เป็นกว้างพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าคันนี้จะเป็นเก๋งขนาดใหญ่นะครับพอขึ้นหลังมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมจะมีช่องเสียบ USB 2 ช่องนะครับด้านหลังนะครับผมตัวนี้ ที่สำคัญคือรถคันนี้ระบบกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับดูนะครับ สูง 170 กว่าๆนะครับก็ยังเหลือพื้นที่ส่วนบนพอสมควรนะครับกว้างแน่นอนนะครับเดินทางไปต่างจังหวัดไม่แออัดแน่นอนคันนี้นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า TOYOTA Corolla ALTIS 1.8 E Auto คันนี้นะครับผมเป็นรถปี 2018 นะครับผมราคาอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นนะครับ เอาไปเลยกับ 0% 1 ปีแรกนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,400 บาทนะครับผมหรือจะเอาตลอดอายุสัญญาก็งวดเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้ค่างวดแบบไหนนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงสวยๆสภาพนางฟ้าแน่นอนนะครับก็ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผม ส่งรถทั่วไทยนะครับออกรถได้ทั่วไทยนะครับไม่สะดวกมาทำสัญญาอยู่ที่เต็นท์เรานะครับเรามีบริการฝากทำสัญญาต่างจังหวัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมออกรถ0 บาทไปเลยนะครับไม่มีเครดิตก็ออกรถ0 บาทได้นะครับผมก็ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ